สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆนะครับฝนตกครับมื้อนี้ครับตกตั้งแต่ประมาณ 5:30ครับ วันนี้ก็มาเฮ็ดงานครับเดิมครับบ้านบังเกอร์เนาะ ก็มาย้ายไฟครับชุดข้างหลังนี่เนาะ4หลอดครับผม เดี๋ยวว่าสิไปย้ายข้างหลังอีกครับย้ายมันตรงครับตรงแนว เพราะว่า มันบ่ตรงสองลายคันนี้ครับเริ่มเป็นห้องใหม่ที่ว่าครับบ้านบังเกอร์ก็อยู่ฝั่งข้างหน้าครับเนาะ ใน นี่เนาะครับเนาะบ้านบังเกอร์ด้านหลังครับ นี่คือด้านหลังครับ เพราะว่าตอนก่อนที่ถ่ายจาก บ้านบังเกอร์ลงมาหา ก็คืออาคารชุดหลังนี้ครับชุดข้างหลังครับที่มาห้ำครับ ก็บ่ได้เปิดไฟนะครับเนาะ ให้เบิ่งครับแก้ครับแก้แนว หลอดไฟครับ1 2 3ที่เปิดไฟไว้ครับ4 5อยู่ข้างหลังครับบ่ได้เปิดไฟไว้เนาะ ครับมื้อนี้ก็แก้แล้วก็เหลืออยู่แนวข้างหลังอีกครับอีก4หลอดครับเพราะว่า ชุดเก่าเขาติดไว้แบบมันเอียงครับก็ต้องขึงเอ็นครับดึงลากเอ็นครับก็ ใช้เวลานิดนึงครับภาคเช้าก็ได้แค่นี้แหละครับก็บ่ฟ้าวครับซ่อมนั่นซ่อมนี่อยู่ แต่อย่างพวกนี้ครับพวกสายเมนไฟอยู่นี่ก็น่าสิ รื้อลงครับจับเข้ารางครับจับเข้ารางเว่ๆ จับเข้ารางเว่ๆแล้วก็ แบบในห้องนำครับเนาะ ในห้องแล้วก็ข้างบนครับแต่ว่า เฮ็ดข้างหลังก่อนครับ ครับจับเข้ารางเว่ๆตรงมุมที่แสงมันจ้าอยู่นะครับเนาะ แล้วก็ออกจากรางเว่น่าสิติดแร็กครับ ติดแร็กข้างด้านข้างๆโอ้แสงมันจ้าย้อนแสงครับ ไปย่างผ่านฝั่งนี้นะครับเนาะ ไฟบ่ติด ย่างผ่านห้องนี้ครับแอร์ยังทำงานนะครับแป๊บๆๆๆอยู่ครับมีไฟใส่ครับห้องกว้างมากยาวมากครับ แน่นว่า8เมตรครับนู่นอาจจะ10เมตร ทั้งห้องน้ำห้องหยังนะครับ อันนี้ครับชุดไฟด้านหลัง นี่4หลอดครับกับครึ่งเอ็นแล้วครับเป็นเอ็น นี่นะครับถึงเอ็นแล้วแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดครับ ก็มีแอร์มีนั่นมีนี่ครับก็ น่าจะเก็บความเรียบร้อยของชุดปลั๊กชุดพวกนี้แหละครับ น่าจะใส่ล่างครับ ขยับหลอดไฟออกมาหาแนวตำแหน่งเอ็น ตำแหน่งเส้นเอ็น แล้วก็ต้องเอาล่างมาใส่ครับล่างแปะมาหา อันนี้ต่อสายบล็อกกับอิฐบล็อกครับ ข้างล่างนี่4ห้องนะครับเนาะ ห้องนี้เป็นห้องครัวครับยางทะลุบนกันได้ครับห้องครัวกับอลังการงานสร้างมากมายเลย ก็ห้องครัวห้องนี้ห้องน่าจะเป็นห้องโรง อาหารเนาะหม้องเฮ็ดอาหารกินข้าวกินน้ำเพิ่น ก็ไฟพวกนี้มัน พื้น มันพื้นเพดานมันบ่งามนะครับเนาะเป็นกระปูดกระปีเป็นกระถางมันมีสร้างสกิมบ่เอาสกิมกับเฮ็ดฝ้าใหม่ เฮ็ดฝ้าใหม่ยังดีกว่าครับ บอกเพิ่นแนะนำเพิ่นเฮ็ดฝ้า ก็คือเอาฝ้าฉาบเรียบครับลงมาแค่ขอบหน้าต่างนี่ครับ ก็นิดเดียวเนาะ 5 เส้นฉาบเรียบแล้วแต่ว่าต้องเดินท่อเดินหยังไว้เดินสายไฟให้เรียบร้อยเบิดก่อนครับจั่งสิเอาลงมา แล้วเพิ่นก็น่าจะโอเคอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวก่อนเพิ่นว่า เพราะว่าถ้าใส่เป็นฝ้าที่บาคือบนบ้านบังเกอร์มันก็ยกแผ่นบ่ได้ครับแผ่นปิดบ่ได้ มีขี้ค้างคาวนำครับ ขี้ค้างคาวเนาะ จักนอนอยู่ไส บ่เห็นมันมาเลยครับ ครับเห็นก็เพิ่นก็เก็บของไว้ครับก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะในบ้านหลังนี้ก็ วนๆกันอยู่แค่นี้ครับ แต่ห้องนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิติดไฟหยังแต่ว่ามันมีไฟอยู่ข้างล่างอยู่ ไฟเป็นโคมซาลาเปานะครับเนาะ12หลอดครับ12หลอดติดห้องละ3หลอดครับ ห้องละ3หลอด ห้องละ3หลอดก็สิแบ่งครับแบ่ง3ก็สิน่าสิ ประมาณห้อง8เมตรเนาะครับเนาะก็น่าจะเป็น ลงแรกกันในเมตร50ครับ เมตร50แล้วก็ตัดเป็นน่าสิ4เมตร4เมตรแล้วก็ ออกจากผนังขึ้นมานะครับผนังที่แอร์มาก็น่าจะเป็นเมตร50ครับ บ่แน่อาจจะเพิ่มไฟหน้าห้องน้ำอีกได้ครับยังบ่ฮู้ครับยังบ่ ตกลงกันอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ฟ้าว บ่ฟ้าวก็บ่ฟ้าวตัว ไปเรื่อยๆแบบจั่งซี้ก็ ถ้าใส่ปลั๊กครับถ้าใส่ เต้ารับของทีวีแต่ว่ามันบ่จำเป็นคุมื้อทีวีเป็นทีวีดิจิทัลทีวีไอ้นี่ ใช้ไวฟเบิดแล้ว ใช้ไว้มันเสียประโยชน์ซื่อๆชักทิ้งปิดฝาแล้วนะครับ ครับเพิ่นจะเฮ็ดสองห้องแรกนี่ก่อนครับเบิ่ง ก็นี่เฮ็ดบันไดใหม่ครับ บันไดเก่ามันขวางทางขวางหน้าถนนก็แต่ว่าจะไว้อยู่ครับรื้อแต่ปูนออก <laughs> ก็งึดคือกัน ทางเบิ่งข้างบนนะครับเนาะ ฝนยังตกบ่ขาดเม็ดเลยครับ ตกแรงครับ ข้างบนก็สภาพ สายไฟชุดนี้เพิ่นก็ว่ามันบ่มีฝ้ามันลอยก็เพิ่นว่ารับได้โอเครับได้ก็ดีไปบ่ต้องเมื่อยยากวุ่นวายปวดหัว แต่ก็บ่แน่หรอกครับ เห็นข้างล่างมันงามมันอาจสิให้ติดรางมาก็ได้ ติดรางคานตัวบน แปะด้านข้างไปนี่ก็ได้ เอาใจยากครับคนผู้นี้ ก็ต้องเบิ่งกันอีกเทื่อนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องโล่งครับ ห้องโล่ง ถ้ายังเบิ่งนะครับ หลังคาชุดนี้เปลี่ยนใหม่เบิดครับแต่ผมบ่ได้เฮ็ดดอกสร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะก็เลยบอกให้ฟังครับ ด้านหลังก็เป็นทุ่งนาเนาะครับเนาะ เขียวขจีงามเลยครับ ว้าว ทางด่วนครับ ซูมให้เบิ่งทางด่วน ไหนเอ่ย อ๋อบ่แม่นทางด่วนครับทางด่วนของตัวพุ่นครับ เห็นเนาะครับเนาะ ของลานสีแดงๆครับ เป็นทางด่วน ทางเส้นนี้คือทาง เทคโนปทุมครับมอเทคโนปทุมถึงบางปะอินครับบางปะหัน ถึงบางปะหัน นี่ครับโรงงานเห็นไหมครับโรงงานสีส้มๆนี่ครับ กล้องอาจสิบ่นิ่งนะครับเนาะ โรงงานสีส้มๆสีขาวตรงหน้านี่ครับคือโรงงาน เจไนเนาะครับเนาะที่เพิ่นมาเป็นเจ้าของที่ เกิดตรงหน้านะครับ บ่ค่อยชัดนะครับ ครับด้านหลัง ข้างบนเนาะครับเนาะ จากภาพธรรมดาละ ด้านหลังข้างบนก็กว้างอยู่ครับห้องข้างบนก็มี4ห้องคือเก่าครับ อาจจะเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยครับบ่ฟ้าวว่าซั่น ยังบ่ได้ปูกระเบื้องอยู่ครับฝ้าเฟ้อ ยังบ่ได้ห้อยอยู่เนาะ ดอกหยังน้องามแท้น้อ ดอกอิหยังครับ ด้านหลังนะครับเนาะ นะครับ ย่างทะลุห้อง 2ครับ ห้องที่2ก็บ่มีหยังครับ ขึ้นมาฝ้าก็ยังบ่แล้วโอ้ยโยงกันแบบนี้เลย สายไฟระโยงระยาง ก็ยังบ่มีหยังครับ มันโล่งอยู่ มีของเก่าของเจ้าของบ้านเก่าครับ เปิดไว้ ม่านข้างนะครับเนาะ นี่ครับจุดที่ต้องแก้ไขครับจุดต่อห้อยต่อนี่ครับบ่แน่ว่าเขาเจ้าต่อไปจั่งใด เห็นบ่ครับใส่ ท่อ PVC ลงมา ของเก่าครับ เสื้อผ้าเจ้าของเก่าเพิ่นหนีก็ทิ้งไว้เบิดเลยครับบ่ขนหยังไปเลย มี4ห้อง 1 2 3 4นะครับบัดนี้ลงเนาะครับเนาะ <coughs> บ่มีหยังเบิ่ง อยู่คนเดียวก็ เฮ็ดงานบ่ได้ครับอยู่ข้างหลังก็เข้าไปบ่ได้เพราะว่าต้องเฝ้าประตูครับประตูใหญ่บ่ได้ปิดเนาะครับ ครับข้างหน้ามันน่ะเปิดบานหนึ่งครับเหลือไปบานหนึ่ง แต่ได้อยู่เฝ้า เผื่อคนเข้ามาเมื่อกี้ก็มีเพิ่นเข้ามาถามมีคนย่างเข้ามาหาอยู่ครับ มาถามไอ้ปูนบ่หยัง นะครับพามาเบิ่งอีกชุดหนึ่ง นี่ครับชุดพวกนี้ก็ตอนแรก เราเอาแบบเก่า ก็ยังบ่แน่ใจครับว่าเพิ่นสิเปลี่ยนใหม่บ่ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ต้องเอารางลงมาหรือจั่งใดครับมีตู้ทุกห้องครับ เขาเจ้าเอาเจ้าสายหยังมาเนาะ ตั้งขลือขลาดอยู่โอ้จักเฮ็ดแนวใด <laughs> ผู้เฮ็ดนำอยู่หลังก็ปวดหัวนำ นี่ก็3ดวงนี่ก็เปิดที่ว่า3ดวงก็เปิดครับสวิตช์มันอยู่นิดเดียว มันมีแค่สวิตช์ข้างนอกกับข้างในนะครับก็มีปลั๊กให้เพิ่มอีกครับ ใส่บล็อกม้อยที่ใส่รางลงมา เพราะผนังปูนเป็นผนังเทครับ บ่หนาเท่าบ้านบังเกอร์ครับตัวนี้แต่ก็เทปูนแทบสิเบิดเลย ดีแต่ที่ว่ากว้างครับแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือเทปูนหนาครับพื้นนี่ก็3ชั้น4ชั้นครับ พื้นดินน่ะ เทแบบแน่นติ๊กเลย สิขุดปลูกหยังก็ยากครับ มีมื้อนี้ครับเดี๋ยวเข้าร่มนำเขานี่ครับ หลังคาเปลี่ยนใหม่เบิดครับ ไปเข้าร่มนำเขามื้อนี้ เอาเนาะครับเนาะพาเบิ่งคร่าวๆแล้วครับ ก็ กับการเฮ็ดงานมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับเรื่อยๆ พี่น้องว่าตรงบ่ครับ ไฟ เปิด3ดวงครับ นี่แหละครับแก้ไขให้เพิ่น มักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นให้อะครับผม ไปครับ ครับตอนแรกก็ว่า โอ้อยากมาเฮ็ดดอกครับ มันเฮ็ดงานแบบแต่ว่าไปมาก็ดีกว่านอนอยู่บ้านซื่อๆก็ เดี๋ยวงานก็หายากครับเอาเฮ็ดให้ก็เฮ็ด เพิ่นก็บ่ไผนะครับบ่มาที่บ่ได้มาเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งเนาะ8มื้อครับวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ มื้อนี้วันจันทร์เป็นมื้อที่9มาเฮ็ดงาน แต่ว่าก็คือวันอาทิตย์นะครับบ่มีไผเฮ็ดงานเนาะเพิ่นหยุดเบิด ก็มากันนี่ครับก๊อกๆแก๊กๆไปเด้อก็เปลืองค่าน้ำมันแต่ว่า ได้อะมันได้ครับได้แบบ ราคาส่งไปก็ราคาเก่าครับราคาตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนที่เคยเฮ็ดนำเพิ่นมาครับ ก็ราคาเก่าราคาเดิมครับแต่อุปกรณ์ของทุกอย่างมันขึ้นเนาะ ก็ว่าบ่ได้ ราคาเก่าก็มีกำไรอยู่ ที่จบงานบ้านบังเก้อก็ เหลือแหน่นิดนึงนะครับ เอ๋หลอดไฟ ผมมาเปิดไฟกันสิให้พี่น้องเบิ่งว่ามันตรงบ่ไฟ4หลอดที่ว่าเห็นนะครับเมัน3ฝนตกเปียกเบิดเฮ็ดงานได้บ่น้อช่าง เพิ่นสิเฮ็ดขั้นบันไดครับฝนตกมาเปียกซ้ำ เอาเชื่อมก็บ่ได้คือ เสื้อสีชมพูครับเสื้อปุ๋ย ปุ๋ยตา หยังบุรุ่งอรุณบ่ ผ้ากะ ผ้าโพกหัวกะกะโหลกครับ เก่าครับมักแนวนี้ครับเพราะว่าถ้าบ่ใส่บ่ได้ครับเดี๋ยวฝุ่นแหน่แล้วก็เหงื่อออกครับมันซับเหงื่อนำถ้ามันร้อนครับ ถ้าบ่ใส่นี่บ่ไหลโอ้เปียกครับหนหวยเลยนะครับพาเบิ่ง เป๊ะบ่ครับ สีดวงครับดวงข้างหน้าที่มี สั่นแหน่จักหน่อยเนาะมันบ่มีไม้กันสั่นครับ นี่ครับเตะไหม ลงหน้าก็ติดไว้ครับแต่ว่ายังบ่ได้เดินรางเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์กันครับถ้าเพิ่นมาเบิ่งเคลียร์กับเพิ่นก่อนครับเจรจากันว่า เพิ่นสิเอาหยังแหน่ครับสิได้ซื้อของเทื่อเดียว มามื้อนี้ก็มาแค่ขยับไฟให้มันดูดีครับเดี๋ยวมื้ออื่นครับจะมาลุยกัน ก็สิอาจสิ เฮ็ดเก็บไฟเก็บรายละเอียดไฟพวกนี้เนาะ ปิดฝาก็ใส่รางใส่หยังไปนะครับเนาะฝาก็ยังบ่ได้ปิดอยู่ หาฝาบ่พ้อครับมื้อเช้านี้จักก็ไว้ไสครับเก็บดีหลาย นี่ครับปิดกล้องปิดรูครับ ปิดรูใส่รางน้อย ตัวนี้มันบ่ตรงครับสลิปบ่ได้วางสลิปบ่ได้บ่ถูกต้องครับต้องเก็บสายครับ ใกล้แล้วครับถ้าเป็นไปได้ก็มื้ออื่นก็ต่อไฟลงมาให้เพิ่นใช้ต่างหากแล้วก็สิจับ เมนชุดนี้เข้ารางครับถ้าเป็นไปได้นะครับเนาะ รื้อพวกในตู้ออกก่อนแล้วก็ ตัดรางครับ เอาทีละสเต็ปสเต็ปให้มันแล้ว แล้วปุ๊บแล้วก็จ้ำต่อสายลงหาตู้หาหยังนี่ก็มันก็บ่ยากครับมื้อละใบสองใบก็ เฮ็ดไปครับ ก็ กะเฮ็ดจัก บ่โดนนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆก็เฮ็ดบ่โดนดอกมันงานก็มันก็บ่แม่นงานยากครับแต่ว่ามันคิดราคา ยาก คิดราคายากก็คือว่า คันเราตีไปเต็มคือย้ายคล้ายๆนี่ครับถ้าย้ายหลอดไฟเนี่ย ว่าจักสิคิดจั่งใดครับถ้าคิด200 200ปุ๊บมื้อนี้ได้10หลอดก็ได้แค่1,000ค่าน้ำมันรถ500ค่าแรงอีก มันก็บ่ได้ครับมันต้องหาตีแนวตีเฉลี่ยตีรวมต้องหายุให้เฮ็ดอันใดที่เฮ็ดแบบว่ามันเป็นตาได้กำไรหลายครับก็อาจต้องเอาประมาณนี้ครับ อย่างก็ยุก็คือว่าเฮ็ดมันสวยงามก็คือว่าจั่งซี้ครับสายเมนอยู่ข้างล่างจั่งซี้จับเข้ารางปุ๊บมันก็พื้นที่ข้างหน้ามันก็โล่งมันก็ดีหน้าบ้านหน้าห้องมันก็ดูดีกว่าขึ้นกว่าเก่า สายเมนมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าเก่า ก็ถือว่ายุบ่ก็ถือว่ายุครับตอนแรกเพิ่นว่าปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวทีหลังก็ต้องมาเฮ็ดอย่างอื่นแล้วจับเขาหน่อย ก็อีกล่ะครับ จับเขาหน่อยก็มันก็ยากเจ้าของครับก็เลยต้องยุตอนนี้ครับยุว่าฟ้าวซะ ขอมันแล้ว ว่าสิไปตัดผมครับบ่ได้ตัดเลยมื้อวานน้องสาวมาหาที่ ปิ้งไก่นะครับ เฮ็ดไก่แต่เช้าก็ปิ้งไก่บ่ายมาก็เมื่อยก็เลยบ่ไปดอกวะ ก็เลยนอนพักผ่อนซะ ก็บ่ยาวปานใดดอกครับ อีกสักอาทิตย์ ก็พอได้อยู่ครับอาทิตย์หน้าตัดก็ได้อยู่ ยามมาก็มันหวยครับ ผมมันเส้นใหญ่มันแข็ง แต่ก่อนก็ตอนเป็นวัยรุ่นก็พี้ล่ะครับบ๊อบ บ๊อบ ตกบ่าเลยครับเลยบ่าลงไปนิดหนึ่งครับแต่ก่อนนะ heavy มากแต่ก่อนผู้น้อยๆจ่อยๆเนาะน้ำหนักเอวแค่30 29 30 แต่ก็สูงก็ประมาณนี้แหละครับ ช่วงอายุ 18 19 20 มาปีที่ 21 ก็ไปเป็น 2 ปี ก็ออกมาก็เลยติดใจทรงผม แต่ก็มาไว้อีกครับ ไว้บ๊อบก็บ่ถึงกับยาวครับ ถึงประมาณเนี้ย ถึงต้นคอ ถึงบ่าครับ บ่ถึงเลยบ่าลงไป ก็มาไว้อยู่ครับประมาณ 2 ปี 3 ปี แล้วทีนี้เฮ็ดงานแบบนี้ครับ เจาะสว่าน เจาะปูน เจาะนั่นเจาะนี่แหน่ มันต้องใส่ผ้าโพกหัวคลุมหัวไว้ตลอดเวลา มันก็ไปมาก็หงุดหงิดครับ เหงื่อออกแหน่อะไรก็ไปตัด ก็เริ่มตัด มาสั้นแหน่ สั้น สั้นขึ้น สั้นขึ้น สุดท้ายก็ skinhead เลยครับ เป็นดอกเห็ดเลย หัวเห็ด ก็มันยาวออกมาก็ค่อยๆเล็มออกข้าง แล้วก็แต่งทรงเอา ก็เป็นคล้ายๆเป็นทรงแบบคล้ายนักเรียนครับ มันก็เลยทีนี้ตัดสั้นแฮ่งอยากได้สั้นขึ้นกว่าเก่าครับ เพราะว่ามันสบาย คือยามแลงมาเนาะ อาบน้ำแล้วก็บ่ต้องนั่งท่าให้ผมแห้งนอนเลย เช็ดๆๆหัวก็นอนเลย พักผ่อนเลยจั่งซี้ครับ นี่แหละครับเรื่องทรงผม <laughs> นอกเรื่องแหน่นิดนึงนะครับเนาะ ฝ้าก็กำลังเปิดแล้วครับ เห็นบ่ครับข้างหลัง คนอาจสิมืดแหน่เนาะ นะครับ ข้างหลังเปิดแล้ว ไกลอยู่ครับ ทางนี้ก็ ฝั่งทางนี้ก็เปิดคือกันครับ ฝั่งทางนี้ก็เปิดครับ ข้างหลัง หลังต่อหลัง เหลือตรงกลาง ตรงกลางครับ เหลือก็น่าสิ เพิ่นไปกินข้าวเพิ่นก็น่าสิมาครับ บ้านเพิ่นก็อยู่แถวๆนี้เนาะช่าง โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ พาย่างเลาะเบิ่งก่อนครับ ก่อนที่พาว่ารีโนเวทว่ามันออกมางามปานใดนะครับ ว่าอาคารหลังนี้เพิ่นรีโนเวทน่ะประมาณ 2 เดือน 3 เดือนพู้น 3-4 เดือนพู้นล่ะครับ กว่าสิแล้วนี่ แต่ว่าผมก็สิแล้วก่อนอยู่ไฟ แต่ก็มาเก็บงานก๊อกๆแก๊กๆตามถ่ายคือเก่าครับ โอเคนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ อาโตขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามเนาะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงครับ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ